ระหว่างทางที่ผมจะเดินทางไปยังจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเห็นป้ายบอกว่าที่นี่มีอุทยานพระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีมากถึงหนึ่งร้อยแปดปางด้วยกันเพราะฉะนั้นไหนๆมาแล้วขอพรจากองค์พระท่านก่อนจะเดินทางกันต่อนะครับ สบายใจแล้วและตอนนี้จากนครนายกผมมุ่งหน้าพาคุณไปที่จังหวัดปราจีนบุรีครับซึ่งระยะทางไม่ไกลนะครับประมาณแค่สามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับข้างหลังผมนี้คือตึกที่เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรีคือตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างขึ้นมาโดยเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเพื่อจะใช้เป็นที่รองรับการเสด็จประพาสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งที่พระองค์จะเสด็จประพาสมายังมณฑลปราจีนบุรีแต่พระองค์ถึงแก่สวรรคตเสียก่อนนะครับอย่างไรก็ตามทีตึกแห่งนี้ยังใช้เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเมื่อครั้งเสด็จประพาสมณฑลแห่งนี้นะครับต่อมาเจ้าพระยาอภัยภูเบศรถึงแก่อสัญกรรมครับตึกนี้ก็เปลี่ยนมาอยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลอภัยวงศ์และหลังจากนั้นนะครับตระกูลอภัยวงศ์ก็ได้มอบที่ดินแห่งนี้และตึกนะครับให้กับหน่วยงานราชการเพื่อใช้ในการเกิดสาธารณประโยชน์แก่ทหารและประชาชนณบริเวณนี้นะครับก็เลยเป็นที่สร้างของโรงพยาบาลแห่งนี้ขึ้นมาปัจจุบันนี้นะครับตึกแห่งนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาและสมุนไพรไทยครับด้วยความสวยงามในรูปแบบบาร็อกสไตล์แบบนี้นะครับตึกนี้จึงได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยล่ะครับ พอเดินเข้ามาภายในตึกแล้วนะครับผมยิ่งได้เห็นความงามที่มีคุณค่าทั้งทางประวัติศาสตร์และรูปแบบของสถาปัตยกรรมนะครับจนทั้งตึกนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีประกอบทั้งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลนำร่องในการใช้สมุนไพรประยุกต์เข้ากับการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับทำให้ตึกหลังนี้ในปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับการเรียนรู้ด้านของสมุนไพรไทยและการแพทย์แผนโบราณด้วยละครับ
และคุณผู้ชมครับ คราวนี้ผมจะพาคุณเดินทางต่อไปสักการะรอยพระพุทธบาทคู่ ซึ่งสันนิษฐานว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แต่ก่อนจะไปถึงที่นั่น ผมจะพาคุณเข้าไปชมสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาที่สำคัญของพื้นที่ในแถบปราจีนบุรีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอศรีมโหสถนะครับที่นี่มีต้นโพศรีมหาโพธิ์เป็นต้นโพที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรีและเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยนะครับอายุของต้นโพต้นนี้ยาวนานร่วมนับพันกว่าปีครับตั้งแต่สมัยทวารวดีจริงๆแล้วนะครับหน่อของต้นโพต้นนี้นะครับมีการอัญเชิญมาจากประเทศลังกาซึ่งต้นกำเนิดของหน่อต้นนี้นะครับก็มาจากต้นโพที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละครับและใต้ต้นโพต้นนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็มีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ไหนๆมาแล้วนะครับก็จะเข้าไปสักการะองค์พระพุทธรูปที่อยู่ใต้ต้นโพต้นนี้นะครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกสงบและร่มเย็นมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเป้าหมายต่อไปรอยพระพุทธบาทคู่ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสระมรกตนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีและที่นี่นะครับมีโบราณสถานที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศนะครับสันนิษฐานว่าอายุน่าจะสักพันกว่าปีก่อนตั้งแต่สมัยทวารวดีมาถึงขอมตอนต้นนะครับและรอยพระพุทธบาทนี้นะครับก็บอกว่ามีรูปร่างคล้ายกับเท้าของมนุษย์มากที่สุดครับมีตราธรรมจักรนะครับอยู่ตรงกลางเท้าทั้งสองข้างธรรมจักรก็หมายถึงธรรมะและรูตรงกลางระหว่างรอยพระบาทนะครับเขาสันนิษฐานว่าน่าจะใช้ในการปักกลดหรือฉัตรครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมรู้สึกถึงความเป็นสิริมงคลกับตัวเองมากๆ ที่ได้มีโอกาสมานมัสการรอยพระพุทธบาทคู่ที่นี่นะครับ อีกทั้งบรรยากาศภายในเมืองโบราณสระมรกตแห่งนี้ สงบและร่มรื่นมากๆ เหมาะกับการท่องเที่ยวและพักผ่อนแบบนี้ล่ะครับ
เป็นหนึ่งวันที่ผมรู้สึกอิ่มใจมากนะครับเพราะได้ไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆอิ่มความรู้ครับเพราะไปตามโบราณสถานและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ อิ่มกายนะครับได้ออกกำลังกายในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญทางธรรมชาติด้วย และไม่ไกลจากกรุงเทพซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถเติมเต็มความอิ่มกายอิ่มใจได้ที่จังหวัดนครนายกและปราจีนบุรี และนี่คือ ร้อยแปด เส้นทางบุญในวันนี้เสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับแล้วจะเดินทางไปที่ไหนติดตามได้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้สวัสดีครับ
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน ไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอด